แต่ก่อนพระเจ้าเคยตรัสกับมนุษย์ ผ่านอิบรอฮิม นัว มูซา และอีซา ด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกใจที่พระเจ้าตรัสกับเราผ่านมูฮัมหมัดได้ ใครสอนชื่อเหล่านั้นแก่เจ้า ชื่อเหล่านั้นมีในกุรอานเนี่ย
ข้ารู้จักมูฮัมหมัดตั้งแต่เขาเป็นเด็กกำพร้าเลี้ยงแกะ
ข้าก็ทราบว่าอีซาเป็นช่างไม้ ที่อีซากล่าว ที่มูฮัมหมัดกล่าวเหมือนน้ำเชี่ยวสองสายจากที่เดียวกัน
พวกเขาปลดพวกเขาปฏิเสธอีซาพวกเขาว่าคริสเตียนมีพระเจ้าสามองค์พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณ
เจ้าพูดถึงอีซาอย่างไรบ้าง
พวกเขาว่าพระเจ้าไม่มีบุตรอีซาไม่ใช่บุตรพระเจ้านะ
พูดเรื่องอีซาเร็วเข้า เราจะพูดตามที่ศาสดาได้บอกไว้ พระเจ้าเป่าวิญญาณเข้าไปในท้องของสาวพรหมจรรย์นามมาริยัม เธอจะมีครรภ์ศาสนทูตของพระเจ้าไง
ศาสนทูตเห็นไหมไม่ใช่บุตร
แล้วปาฏิหาริย์ของพวกเจ้าอัลกุรอาน พูดถึงกำเนิดของอีซาไว้ว่าอย่างไรบ้าง ข้าพระองค์จะอ่านให้ฟัง เข้ามาใกล้ข้า ด้วยนามของอัลเลาะห์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตา จงเล่าเรื่องมารยัมตามความในคัมภีร์ ขณะนางแยกจากครอบครัวไปยังสถานที่ทางตะวันออก แล้วเราได้ส่งทูตไปหานางทูตนั้นได้กล่าวว่า ข้าคือทูตพระเจ้าของเจ้า มาแจ้งให้เจ้าทราบกำเนิดของบุตรผู้บริสุทธิ์ นางแย้งว่าฉันจะมีบุตรได้ยังไงไม่มีชายใดต้องฉัน ทูตนั้นตอบว่า องค์อภิบาลตรัสว่า มันง่ายดายมาก เราจะให้เขาเป็นสัญญาณหนึ่งสำหรับมนุษย์ เป็นความเมตตาจากเรา นี่คือ สิ่งที่ถูก ลิขิตแล้ว ความแตกต่างระหว่างเรา และท่าน มิได้ใหญ่กว่าเส้นนี้เลย ข้าขอปฏิเสธที่จะมอบพวกเขาให้มักกะ ท่านสามารถอยู่ในอบิสซิเนียโดยสันติ ตราบที่ท่านประสงค์ ขอพระเจ้าอวยพรท่าน ขณะท่านกลับ
เลวร้ายจริงๆมูฮัมหมัดก่อกวนแม้แต่พันธมิตรของเรา